ก้าวแรกของการเยียวยาหัวใจไม่ใช่การแข็งแรงขึ้น แต่ต้องกล้ายอมรับว่าเราไม่ปกติบ้างก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้ Mindset Maker Podcast อี พี แปด พบกับผมเช่นเคยครับ กรณ์ ดิษกรชนะศรีและ
ผมดรสมิธอรุณฉัตรคุรุวานิชครับ
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง It's okay to be not okay ครับ ความสุขไม่ได้แปลว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะขอยกตัวอย่างซีรีส์เกาหลีย่อๆมา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สอนใจได้อย่างดีนะครับ ว่าคนที่เข้มแข็งบางทีเนี่ยก็อาจจะต้องยอมรับว่าเราเองก็ต้องการคนดูแลเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งแท้จริงแล้วความสุขเริ่มต้นจากการยอมรับว่าเราไม่โอเคบ้างก็ได้ครับ เพราะความอ่อนโยนต่อตัวเองคือพลังที่แท้จริงในการก้าวผ่านทุกวันที่ยาก ซีรีส์เกาหลีเรื่อง It's Okay to be not okay คือซีรีส์ที่พาเราไปสำรวจความเปราะบางและบาดแผลในจิตใจของมนุษย์ ผ่านตัวละคร สาม คนที่มีปมแตกต่างกัน แต่ก็รักกันและอยากอยู่ร่วมกันครับ ในเรื่องเนี่ยนะครับเราจะเห็นมูคังแทน้องที่เป็นผู้ดูแลพี่ชายออทิสติก ช่วยดูแลคนอื่นมากจนลืมดูแลตัวเอง และโกมุนยองนักเขียนนิทานเด็กที่ปิดกั้นตัวเองไม่ยอมเปิดใจ ฉากคลาสสิกของเรื่องนี้นะครับมันคือการที่มุนยองเนี่ยนะครับลูบผมของคังแทและพูดว่าเขาเหมือนเด็กที่ต้องการคนมาเอ็นดูครับ มันเป็นโมเมนต์ที่บ่งบอกว่าถึงใจเราจะแข็งแรงดูแลคนอื่นแค่ไหน แต่เราก็ยังต้องการการดูแลกลับมาเหมือนกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราจะมาชวนคุยในวันนี้ครับว่าการยอมรับความเปราะบางนี่แหละคือก้าวแรกของการเยียวยาหัวใจครับ ดรสมิธครับ การยอมรับความเปราะบางทำไมมันถึงเป็นก้าวแรกของการเยียวยาหัวใจของเราครับ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าการยอมรับความเปราะบางเนี่ย คนเราจะสามารถทำสิ่งนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย สิ่งที่มันลึกกว่าการที่เราจะยอมรับความเปราะบาง มันคือการที่เราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย เพียงพอที่เราจะแสดงออกซึ่งความเปราะบางหรือยัง
อ๋อ
นะครับ อย่างบางพื้นที่เนี่ย เราใช้ชีวิตไปในแต่ละวันเนี่ย แม้กระทั่งเราจะหัวเราะเรายังไม่กล้าเลย
อืมๆๆๆผมเคยเจอคนที่มีอาการอย่างนี้นะ
แม้ ครับ
จะหัวเราะก็ไม่กล้า หนักกว่านั้นก็คือจะร้องไห้ก็ไม่กล้าร้องไห้
ใช่ครับ เหมือนเราแสดงความรู้สึกอะไรบางอย่าง แล้วรู้สึกมัน มันดูไม่ปลอดภัยไปหมดเลยนะครับ ซึ่งการที่เราอยู่ในพื้นที่แบบนั้นมากๆเนี่ย มันบั่นทอน
อื
นะครับ
ม
เอ่อ เรื่องของทั้ง เอ่อ อารมณ์ เรื่องของการใช้ชีวิตของเรานะครับ มันบั่นทอนศักยภาพในการ พัฒนาตัวเอง และก็รับมือกับเรื่องยากๆในชีวิตประจำวันไปด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่เรากล้าที่จะยอมรับตัวเอง กล้าที่จะยอมรับความเปราะบาง โดยเฉพาะกล้าที่จะยอมรับความเปราะบางในขณะที่อยู่กับใครบางคนเนี่ย แสดงว่าคนคนนั้นน่ะคือพื้นที่ปลอดภัย คือ
Safe Zone ที่ดีของเรา
ใช่นะครับ เป็นคนที่ เอ่อ เป็น safe zone เป็นถ้าในเทอมของจิตวิทยาเนี่ยอาจจะใช้คำว่า psychological safety นะครับ เรามีความรู้สึกปลอดภัยทางด้านจิตใจเมื่ออยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หรือว่าอยู่กับคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วตรงนั้นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาความแข็งแรง เพราะหากเราไม่มีพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงออกสิ่งเหล่านี้เลยเนี่ย เราจะไม่รับรู้ว่าความรู้สึกของเราคืออะไร เราจะไม่กล้าที่จะรับรู้ด้วยซ้ำ
อื
นะครับ
ม
จะสังเกตว่าเด็กเวลาที่อยู่กับพ่อแม่มักจะร้องไห้ มักจะหัวเราะ
อืม
ได้เยอะกว่าการที่อยู่กับคนอื่น
เออ ถ้าอยู่กับครูนี่เป็นเด็กดีนะหมายถึงลูกผมนะ
เป็นอยู่กับคน
แต่ถ้าอยู่กับผมนี่โอ้โฮ
<laughs> เป็นยังไงครับเป็นยังไง
ปีนป่ายตลอด
ปี อา
เออ อะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขารู้สึกปลอดภัย
อืม
ใช่ไหมครับเขารู้สึกปลอดภัยเขารู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดขนาดไหนก็ตามเนี่ยคนที่อยู่ตรงหน้าเขารักเขาเขาถึงกล้าที่จะเป็นตัวเองความรู้สึกตรงนี้แหละครับเป็นความรู้สึกที่คนทุกช่วงวัยต้องการ
อืม แม้กระทั่งผู้ใหญ่อย่างเรา
ใช่
ก็ต้องการพื้นที่ปลอดภัย
เดี๋ยวนี้ในในวงการจิตวิทยาเรื่องของ เอช อาร์ เนาะ
ครับ
วงการที่ดูแลเรื่องพนักงานเนี่ยเขาก็พูดคุยกันเรื่องของ psychological safety เยอะมากนะครับความปลอดภัยทางจิตใจเนี่ยส่งผลต่อ turnover rate นะครับหรือว่าการอัตราการไหลออกเนาะของพนักงานเนี่ยสูงมากนะครับหากพนักงานเขาไม่รู้สึกว่าเขาสามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่รู้สึกว่าเขาสามารถแสดงความผิดพลาดบางอย่างในที่ทำงานได้เลยเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าพื้นที่นี้ไม่ปลอดภัยแล้วก็ทำให้เมื่อเขามีทางเลือกใหม่เข้ามาทางเลือกนั้นจะกลายเป็นทางเลือกที่เขาเอามาใส่ในชีวิตเขาได้ง่ายกว่าพื้นที่ทำงานที่มีพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขานะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งหรือแม้กระทั่งในโรงเรียนที่สำคัญมาก
อา อาครับ ครับ
นะครับโรงเรียนที่ขาดพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กได้แสดงออกซึ่งความผิดพลาดแล้วก็เติบโตได้เรียนรู้หรือแม้กระทั่งการที่มีใครสักคนหนึ่งมาจับมือแล้วก็บอกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาช่วยกันหาทางออกไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของบทสนทนาแต่มันไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นไรโดยที่เอ่อเราจะไม่ทำอะไรกับมันแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะชวนให้เด็กที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาเข้าใจว่าไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดพลาดมันไม่ได้ส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเรา มันไม่ได้ส่งผลต่อคุณค่าในตัวเธอขนาดนั้น สิ่งที่ไม่เป็นไรมันหมายถึงอย่างนั้นนะครับ แล้วการจะไปกันต่อเราก็ค่อยมาแก้ปัญหากัน แก้ที่นิสัย แก้ที่อะไรต่างๆก็ว่ากันไป มันก็จะมีพื้นที่ปลอดภัยของการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หรือแม้กระทั่งในสถานที่ยากๆอย่าง เอ่อ ในศูนย์ฝึกสถานพินิจใดๆก็ตามเนี่ย ถ้ามีพื้นที่ปลอดภัยเพียงพอ เด็กที่เคยอยู่ในภาวะที่ เอ่อ ดำมืดมากๆมาตลอดชีวิตเนี่ย เขาก็อาจจะเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีการมองโลก ไปสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยขึ้น แล้วก็กล้ามองโลกในเชิงบวกมากขึ้น และพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยสร้าง role model ได้ด้วย
อืม มันสร้างยังไงครับ Role Model เนี่ย
Role model ที่พื้นที่ปลอดภัยสร้างเนี่ยคือเขาเรียกว่าเหมือนเป็น micro moment เนาะ
อืม ครับ
เป็นจังหวะเล็กๆที่คนแสดงออกซึ่งกันและกันในในพื้นที่ปลอดภัยนั้นๆน่ะเช่นสมมุติว่าครูสองคนเขาคุยอะไรกันในระหว่างที่กำลังจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเด็กเด็กจะมองเห็นเด็กมองเห็นครูสองคนกำลังช่วยกันเออแลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยฉันทำยังไงดีนู่นนี่นั่นในรูปแบบที่มีความเมตตาอยู่ในนั้นมีสัมพันธภาพที่ดีอยู่ในนั้นมีความรู้สึกเต็มเหนี่ยวว่าเขาอยากจะช่วยเด็กจริงๆอยู่ในนั้นเนี่ยเด็กก็จะสัมผัสได้ว่าวันหนึ่งที่เขาเนี่ยต้องขึ้นมาทำหน้าที่แบบครูอาจจะไม่ได้มาทำหน้าที่ในฐานะครูเนาะแต่มาทำหน้าที่ในการที่เป็นคนเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้กับอีกคนหนึ่งแบบครูเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง
แล้วทีนี้ผมถามหน่อยครับว่า ถ้าเราต้องการอยากสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย อา เราควรจะต้องเป็นคนยังไงครับ ไม่ดุ ไม่ด่า ไม่ว่า ไม่กล่าว หรือยังไงครับ?
ผมว่าตรงนี้มันไม่มีสูตรตายตัวเนาะมันขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนที่อยู่ตรงนั้นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้สังเกตนะครับอาจจะมีอยู่สักสามปัจจัยหลักๆนะครับ
ครับ
หนึ่งคือเรามองให้เห็นถึงคุณค่าของคนที่อยู่ตรงหน้าเราให้ชัดว่าเขามีคุณค่าอะไร
ครับ
ก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาก่อนที่เราจะไปเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขาเนี่ยเราต้องชัดในตัวเองก่อนว่าเราเห็นคุณค่าของเขาจริงๆในเรื่องอะไรเป็นยังไงมองเห็นข้อดีของเขาให้ออกมองเห็นสิ่งที่เขามีความหมายต่อโลกใบนี้มีความหมายต่อเราให้ได้นะครับและคีปมันอยู่ในใจสองก็คืออย่ารีบกระโดดอย่ารีบกระโดดไปแก้ปัญหาเราไม่จำเป็นที่ต้องไปแก้ปัญหาให้เขาตลอดเวลาการเป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องพาเขาออกจากปัญหาอย่างรวดเร็วไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะครับแต่ว่าการเป็นพื้นที่ปลอดภัยคือการที่เราจะไปอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เขาแข็งแรงขึ้นเพื่อให้เขาแก้ปัญหาของเขาได้มากขึ้นไม่ได้ไปเพื่อที่เราจะไปแก้ปัญหาให้เขา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปทำบทบาทนั้นได้เนี่ย แน่นอนว่าเราต้องมีพื้นที่ของสัมพันธภาพที่แข็งแรงกับเขาด้วย
ครับ
เราเข้าไปแบบไหนล่ะ ถึงจะสร้างสัมพันธภาพตรงนั้นให้เกิดขึ้นได้ เช่นเราเข้าไปแบบไม่ได้รุกเร้ามากจนเกินไป ไปเป็นผู้ฟังที่ดี ไป เอ่อ ชวนให้เขาออกจากภาวะความทุกข์ชั่วคราว เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ได้แลกเปลี่ยนกันมากขึ้นเป็นต้นนะครับ หรือในจุดที่เราต้องตัดสินใจจริงๆ เราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ไปหาคำตอบให้เขาในปัจจัยที่สามเนาะ ไม่ได้เป็นคนไปหาคำตอบให้เขา แต่เป็นคนไปช่วยเขาตั้งคำถามกับตัวเอง และให้เขาตอบเอง
ครับ
โดยที่ไม่ตัดสิน นะฮะ แต่ว่าเราอาจจะไปช่วยในเรื่องของการตั้งคำถาม เพราะคนที่อยู่ในภาวะของความทุกข์บางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องถามอะไรกับตัวเอง
อืม
เพื่อสร้างทางเลือกให้กับตัวเอง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น skill เหล่านี้จริงๆแล้วมันก็เป็น skill ที่ต้องฝึกเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวนี้เราก็ฝึกง่ายขึ้นนะครับ เราก็มีช่องทางอินเทอร์เน็ตมากมายที่เราอาจจะเอ่อเข้าถึงสิ่งเหล่านั้นก่อนนะครับ เพื่อที่จะลองดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับความสัมพันธ์ที่เรามีกับเพื่อนเรากับคนที่เราห่วงใยเนาะ แล้วเราค่อยเข้าไปเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขานะครับ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะรับมือกับวันที่มันไม่โอเคของตัวเองได้นะครับ แต่วันที่ไม่โอเคของตัวเองก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงเสมอไป เป็นสิ่งที่บางทีเกิดขึ้นบ้างก็ได้ เกิดขึ้นแล้วเราก็อยู่กับมันให้เป็นก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมว่าคือเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ It's okay to be not okay ความสุขที่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเข้มแข็งตลอดเวลานะครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะ รวมทั้งที่ดรสมิธได้พูดมาเนี่ย มันก็ได้สอนใจให้เรารู้ว่า It's okay to be not okay มันเป็นการเยียวยาที่เริ่มต้นจากตัวเราเองและพื้นที่ปลอดภัยของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ ครับ
อ่าและถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักนะครับ ในการดูนะเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ วันนี้ผมกรณ์ ดิษกรชนะศรีและดรสมิธอรุณฉัตรคุรุวานิชขอลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ